นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะคุณครูแล้วก็นักเรียนปลายทางทุกคนนะคะ เรามาพบกันใน รายวิชากลุ่มบูรณาการนะคะ แกนหลักสุขศึกษาและพละศึกษาในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะพบกันในเรื่องของ
พฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ในครอบครัว
พฤติกรรมก็คือการกระทำ ที่เราควรจะกระทำ หรือไม่ควรกระทำในครอบครัว นะคะ เรียนจบเรื่องนี้แล้วเด็กๆได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจบแล้วเด็กๆควรจะได้อะไร เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันก่อนในเรื่องของปัญหาในครอบครัว เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าปัญหาในครอบครัวมีอะไรบ้าง ใช่ไหมลูก ใช่ แล้วก็เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วด้วยเช่นกัน วิธีการแก้ปัญหาก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ บางครั้งนักเรียนแก้ปัญหาคิดว่าจบแล้ว แต่บางครั้งอาจจะยังไม่จบก็มี สมมุติว่า นักเรียนอยู่ในช่วงของวัยรุ่นถูกไหมคะ วัยรุ่นไหม วัยรุ่น เรื่องชกต่อยเป็นเรื่อง ธรรมดาธรรมดาสำหรับเด็กวัยรุ่นใช่หรือไม่ ใช่ ถ้าสมมุติว่ามีเรื่องชกต่อยกันเกิดขึ้นในโรงเรียนจะทำยังไง ทำไงคะลูก คุยกันด้วยเหตุผลยังไม่ทันคุยไงต่อยกันแล้วอะทำยังไง ทำยังไงคะ ถ้าต่อยกันแล้วคือทำไงลูก สมมุติว่า เพื่อนเล่นฟุตบอลอยู่ อยากเล่นกับเพื่อน ขอเพื่อนเล่นด้วยสักคนหนึ่ง เพื่อนบอกว่าเล่นไม่ได้หรอกทีมเต็มแล้ว เป็นไงคะ เราก็มานั่งบ่นพึมพำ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 อยู่ขอบสนามคนเดียว ว่าคนนั้นเล่นไม่ดีคนนี้เล่นไม่ดีจนเพื่อนที่เขาเล่นอยู่โกรธมาถึงก็ชกชกชก เราจะทำยังไง เราเป็นผู้ถูกชกจะทำยังไง เป็นไงคะ ต่อยคืน ใช่ไหมคะ ทำยังไงนะลูก ควบคุมอารมณ์ยังไงคะเขาต่อยรัวเลย ควบคุมยังไงอารมณ์ตัวเอง เจ็บ เจ็บ เจ็บโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ ทำยังไง ก็ ในทางจริงๆแล้วจะทนเจ็บ โอ๊ยได้ไหม แค่เข้ามาหมัดแรกเราก็หมัดสองสวนเลยใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะนี่ใช่วิธีแก้ปัญหาหรือไม่ ไม่ใช่ เราจะแก้ปัญหายังไง ต้นเหตุมาจากอะไรลูก ตัวเราถูกไหมคะ มาจากตัวเราเราทำอะไร เราบ่นหรือตำหนิเพื่อนในขณะที่เพื่อนเล่นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสาเหตุมาจากเราถ้าเราไม่บ่นเพื่อนหรือตำหนิเพื่อนเพื่อนจะมาชกเราไหม ไม่มาชกนี่คือการกระทำที่ถูกต้องหรือไม่ ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นวิธีทำที่ถูกต้องคือ ถ้าสมมติเพื่อนไม่ให้เล่นเราทำยังไงคะลูก เราอาจจะนั่งดูเชียร์เพื่อนหรือ ไม่เล่นเดินไปไหนก็ได้ใช่หรือไม่ใช่ไหมคะใช่เอ้าลองมาดูว่า พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ย มีอะไรบ้าง ที่เราควรจะทำเมื่อเกิดปัญหา นะคะเราควรจะทำอะไร อันดับแรกเลยคือ ต้องรู้จักอธิบายเหตุผล เพื่อนมาถึงต่อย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 เราเป็นไงคะต่อยตอบ เราก็บอกหยุด ฟังก่อน เราจะอธิบายให้ฟังว่าเรานั่งอยู่เนี่ยเรา พูดอะไรบ้างเราทำอะไรบ้างเรายังไม่ได้ว่าเธอเลยเธอจะมาต่อยเราเรื่องอะไร อธิบายให้เหตุผลให้เขาฟังว่าสิ่งที่ทำลงไปคืออะไร นะคะ สอง เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งพูด เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งพูด เราก็ต้องเป็น ผู้ฟัง ฟังเพื่อนให้จบ ไม่ใช่เพื่อนบอกหยุดเราจะอธิบายเหตุผลไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ว่าแล้วก็ต่อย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  ได้ไหมคะ ไม่ได้ ค่ะ เมื่อเพื่อนอธิบายเราก็ต้องฟังเหตุผลของเพื่อน เพื่อเป็นการยุติให้เพื่อนเป็นไงคะ หายโกรธ เพราะฉะนั้นนี่คือ พฤติกรรมหรือการกระทำที่เราควรทำในครอบครัวเมื่อเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นให้นักเรียนรู้จัก มีเหตุผลเล่าเหตุผลให้ฟังไม่ว่าจะเกิดเรื่องใดๆก็ตาม นะคะเมื่อเราเล่าเหตุผล เรื่องทุกอย่างเป็นไงคะก็จะจบแล้วก็คลี่คลายไปในทางที่ดี เอาข้อที่3การกระทำข้อที่3เคารพสิทธิของสมาชิกแต่ละคน อย่างเช่นกรณีที่ครูยกตัวอย่างอย่างเช่นในเรื่องของการเตะฟุตบอลที่มีการชกต่อยกันเกิดขึ้น คู่กรณีคือนายก กับนายขอเป็นไงคะชกต่อยกัน แต่นายงอ เป็นไงคะลูก มาฟ้องคุณครูแล้วก็เล่าทั้งหมดเลยว่านายกเป็นอย่างนี้นายขอเป็นอย่างนี้นายกเป็นอย่างนี้ขอเป็นอย่างนี้ จบ นายกกับนายขอรู้เรื่องไหม ไม่รู้ ถูกไหมคะเพราะตัวเองเป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำแต่เป็นไม่ได้เป็นผู้ พูดเพราะฉะนั้นนะคะสิทธิของใครก็สิทธิของคนนั้นให้เขาเป็นผู้เล่าเราก็เป็นเพียงแค่ ผู้ ฟังถูกไหมคะเรามีสิทธิ์แค่ผู้ฟังเพราะเราไม่เห็นว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงๆเป็นอย่างไรนะคะ 4. รู้จักควบคุมอารมณ์ เช่นการเหตุการณ์เดิมเลย เตะฟุตบอล ถ้ารู้จักควบคุมอารมณ์จะมีการชกต่อยหรือเตะกันเกิดขึ้นหรือไม่ เกิดไหมคะไม่เกิดเพราะนั้นเราจะควบคุมอารมณ์ของเราอย่างไร ไม่ให้ไปโมโหเพื่อน ทำยังไงคะลูก เราก็ต้องท่องในใจนึกในใจ ว่า ไม่โกรธ ไม่โกรธ ไม่โมโห ไม่เครียดยังไม่หายโมโหอีกทำยังไงลูก ทำไงคะ เดินหนีออกจากบริเวณนั้นไปเลยเดินออกจากเพื่อนไปเลย ถ้าเราไม่เห็นหน้าเพื่อนเราจะโมโหไหมลูก ไม่โมโห การชกต่อยก็จะ ไม่เกิดขึ้นจริงไหมลูก จริงไหมคะเพื่อระงับอารมณ์โกรธของตัวเอง ไปแล้ว เมื่อออกไปนอกบริเวณสงบสติอารมณ์ เย็นลงอารมณ์ดีขึ้นเป็นไงคะก็กลับเข้ามาสอนใหม่ นี่คือการควบคุมอารมณ์ เด็กๆเคยโมโหไหมลูก โมโหใคร โมโหน้องโมโหพี่ อ้าวโมโหใคร อ้าวหยิบไมค์สิโมโหเพื่อนเพื่อนทำอะไรให้โมโห เพื่อนไม่เล่นด้วย ถูกไหมคะเราก็เลยโมโหทำยังไงเพื่อนถึงไม่เล่นด้วย
เพื่อนไม่เล่นด้วยค่ะ
เพื่อนไม่เล่นด้วยเพื่อนที่บ้านหรือเพื่อนที่โรงเรียนลูก
ที่บ้านค่ะ
เพื่อนที่บ้านไม่เล่นด้วยทำยังไงอะลูกโกรธไหม
โกรธค่ะ
โกรธโมโหไหมโมโหทำยังไงอะคะลูกถึงจะหายโกรธหายโมโห
เดิน
เฮ้อไม่เล่นก็อย่าเล่น ใช่ไหมคะทำยังไงลูกทำยังไง
ไม่ใช่ค่ะ เดินเข้าไปในบ้านก่อนค่ะ
ก็เดินเดินกลับไปที่บ้านของเราเองถูกไหมคะทำไมคะอยู่ๆเราไปชวนเพื่อนเล่นหรือว่ายังไงลูก
หนูไปชวนเพื่อนเล่นค่ะ
ชวนเพื่อนเล่นเพื่อนบอกว่า
ไม่ว่าง
ไม่ว่างเพื่อนเขาทำอะไรอยู่ลูก
เล่นโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อเพื่อนเขาบอกเขาไม่ว่างวันนี้ไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นกับเธอเพราะฉันกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่เธอกลับบ้านไปก่อนไป เป็นไงคะรู้สึก โกรธโมโหเพราะว่าเพื่อนเป็นไงลูก ไม่ยอมเล่นด้วยเพื่อเห็นโทรศัพท์สำคัญกว่า ค่ะ
เรา
เราก็เลยโมโห โมโหทำยังไงเพื่อนบ้างไหม
ไม่เอา
ไม่โมโหก็เลยเดิน
เดินเข้าบ้าน
เดินเข้าบ้านเลยอ้าวปรบมือกับเพื่อนค่ะเยี่ยมมาก นี่แสดงว่าเราเป็นไงคะเรารู้จักควบคุมอารมณ์ เคยโมโหไหมลูก โมโหใครคะ โมโหเพื่อนอีกแล้ว เอ๊ะโมโหเพื่อน ใครเป็นคนผิดนะโมโหเพื่อนเนี่ยเพื่อนผิดหรือเราผิดเอ้าลองมาฟังกันหน่อย เอ้าโมโหอะไรคะลูก
โมโหเพื่อนครับ
เพื่อนทำอะไรให้โมโห เพื่อนไม่ให้กินข้าว
เพื่อนเล่นบาสเกตบอลอยู่ครับ แล้วทีนี้ คนเล่นเต็มแล้วครับ เพื่อนเลยไม่ให้เราเล่นด้วยครับ เราจึงโกรธแล้วเดินกลับเข้าบ้านครับ
ปรบมือกับเพื่อนค่ะ เพื่อนเล่นบาสเกตบอลอยู่ทีมมันเต็มคนมันเต็มในทีมถูกไหมคะเพราะว่าบาสเกตบอลเนี่ยเขาต้องแบ่งทีมเท่าๆกันถูกไหมลูก เมื่อคนมันเต็มเราก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้ แต่เราจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อ มีคนใดคนหนึ่งออกหรือเราสามารถหาเพื่อนมาอีกหนึ่งคนเพื่อแบ่งฝ่ายละเท่าๆกันถูกไหมคะสมมุติว่าบาสเกตบอลเขามีทีมละ5เรามา1คนเนี่ยเราจะไปเล่นทีมไหนได้ไหมลูกไม่ได้แต่ถ้าเราหาเพื่อนมาหนึ่งคนขอเราเล่นหน่อยสิเรามากัน2คนเป็นไงคะเพื่อนอาจจะให้เราเล่นได้เพราะว่าเราสามารถแบ่งทีมละเท่าๆกันหรือเรานั่งคอยเพื่อนมีน้ำใจโอ้เราเล่นเหนื่อยแล้วให้เราเข้าไปเล่นได้เหมือนกันนะคะแต่ก็ดีที่เราเป็นไงคะลูกรู้จักควบคุมอารมณ์ไม่ให้เล่นเราก็ กลับบ้านนะคะเอ้ามาดูต่อนะคะข้อที่5 พยายามหาทางออกในการแก้ปัญหา ที่ส่งผลเสีย ต่อทุกคนเนี่ยน้อยที่สุด ปัญหาทุกปัญหามีทางแก้ นะคะแล้วแต่ระยะเวลาของการแก้ปัญหานั้นๆหรือแล้วแต่ปัญหานั้นๆจะใหญ่โต หรือเล็กขนาดไหน บางครั้งระยะเวลาจะเป็น ตัวแก้ปัญหาของเขาเอง ถูกไหมคะ อย่างที่เพื่อนบอกว่า อยากจะเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนเพื่อนไม่ให้เล่นเป็นไงคะ ก็ กลับเข้าบ้านซะ นะเพราะฉะนั้นนี่คือ หาทางออกด้วยตัวของตัวเองโดยที่ ส่งผลเสียต่อคนอื่นน้อยที่สุดหรือไม่ส่งผลเสียต่อคนอื่นเลยเพราะว่า เรา กลับเข้าบ้านเราเองแต่ถ้า เรายังนั่งอยู่ เพื่อนอาจจะเมตตาสงสารให้เราเข้าไปเล่นก็จะส่งผลเสียที่น้อยอีกเหมือนกันนะคะเพราะเพื่อนเขาอ๋อไม่เป็นไรเพื่อนก็มีน้ำใจให้เราลงเล่น ก็ได้เหมือนกันนะคะ 6ไม่โต้ตอบด้วยคำพูดหรือการกระทำที่รุนแรง นะคะ คำพูดบางคำทำให้เกิดอารมณ์ต่อผู้อื่น หรือต่อผู้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้าเรานิ่ง แล้วเดิน ออกจากบริเวณตรงนั้น ก็จะส่งผลให้ไม่เกิดปัญหาใดๆตามมานะคะ เงียบเท่าไหร่เป็นไงคะลูก เงียบเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดีที่สุด นะคะ อ้าวเดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะเมื่อสักครู่นี้คือพฤติกรรมที่เราควรกระทำนะคะที่จะแก้ปัญหาต่างๆแต่ตอนนี้นะคะเราจะมาดูว่าพฤติกรรมหรือการกระทำอะไรที่เราไม่ควรทำในการแก้ปัญหา นะคะที่เราไม่ควรทำข้อที่หนึ่งก็คือ ผู้โต้ตอบ ด้วยถ้อยคำที่ รุนแรงหรือกล้าวร้าว เพราะฉะนั้น การกระทำข้อที่หนึ่งนักเรียนจะเป็นการสร้างปัญหาเล็กๆให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ ถูกไหมคะ ถ้าเรานิ่งเราไม่พูดทุกอย่างจบแต่ถ้าเรายังพูดโต้ตอบเถียงกันไปเถียงกันมาด้วยคำพูดที่หยาบคายแน่นอนปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ 2. ลงโทษอย่างรุนแรง สมมุตินักเรียนบอกว่า หนูไม่ได้ทำผิด หนูไม่ได้ทำผิด แต่คุณครูก็ ยังลงโทษหนู แสดงว่าครูลงโทษเกินความผิดหรือไม่ เกินไหมลูก สมมุติว่านักเรียนบอกว่าเนี่ยหนูลืมเอาสมุดสุขศึกษามาค่ะคุณครู เผอิญไฟที่บ้านดับหยิบเล่มผิดมา ครูก็ไม่ฟังเหตุผลไปเลย20รอบสนามโรงเรียนห้ามหยุด อันนี้ทำโทษเกินความผิดหรือเปล่า เกินไหมลูก เกินความผิด บางครั้งแค่ฟังเหตุผลอ๋อที่บ้านไฟดับ นะคะแล้วหยิบสมุดเล่มผิดมาเนี่ยเป็นไงคะเหตุผลพอน่าฟังได้ก็ไม่สมควรที่จะ ลงโทษนะคะ 3. เปรียบเทียบนิสัยหรือพฤติกรรม ของคนอื่นๆให้เราฟัง ซึ่งจะทำให้เกิดปมด้อยแก่เรา 4. ใช้กำลัง เข้าทำร้ายร่างกายเหมือนที่ครูยกตัวอย่างในเรื่องของ ฟุตบอล ใช้กำลังแทนที่จะใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาถึงก็ชกบ้างเตะบ้างเอาอารมณ์ตนเองเป็นที่ตั้ง นะคะนี่คือการกระทำที่ ไม่สมควรใช้ในการแก้ปัญหา และข้อที่ 5 ใช้อำนาจในการบังคับหรือตัดสินใจ ในการแก้ปัญหานั้นๆใช้อำนาจ นี่คือใช้อำนาจ ในทางที่ผิดไม่ควรกระทำในเรื่องของการแก้ปัญหาของเรา 6. ยอมให้ผู้ที่ทำผิด ไม่ได้รับโทษ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนิดนึงนะคะแบบฝึกหัด จากการที่เราได้พูดคุยนะคะในเรื่องของ พฤติกรรมหรือการกระทำที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ไปแล้วนะคะ นักเรียนลองนำความรู้ที่ได้มาสรุปลงในแบบฝึกหัดของคุณครูค่ะ ให้นักเรียนลองยกตัวอย่าง ปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวยกมาหนึ่งปัญหา นะคะปัญหาหนึ่งปัญหา ให้เขียนว่าปัญหาเนี้ย การกระทำที่ พึงประสงค์คืออะไร ผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร การกระทำอันเนี้ยที่นักเรียนยกตัวอย่างมาเนี่ย พฤติกรรมอะไรที่ไม่พึงประสงค์ แล้วเกิดผล อย่างไร งงไหมคะ อ้าวถ้างงลองมาดูค่ะ ให้นักเรียนยกปัญหามาหนึ่งปัญหาในช่องสีเขียวยกมาเลย อ้าวใครที่เสร็จแล้วมีบ้างไหมลูก ถ้ามีเดี๋ยวครูขออนุญาตให้นำเสนอ ว่านักเรียนมีวิธีการ แก้ปัญหาอย่างไร นะคะในปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกระทำที่พึงประสงค์หรือไม่พึงประสงค์ นะคะ ใครเสร็จแล้ว ขอมือคนเสร็จก่อนค่ะ คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ คนที่ยังไม่เสร็จนักเรียนทำต่อไปเรื่อยๆนะคะเอาละค่ะนักเรียน ครูคิดว่านะคะคิดว่านักเรียนคงจะเข้าใจว่าการกระทำหรือพฤติกรรมใดๆที่เหมาะสมในเรื่องของการแก้ปัญหาถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการ พูดการกระทำใดๆก็ตามนะคะสิ่งไหนที่ดีให้นักเรียนนำไปปฏิบัติส่วนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ที่มันไม่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้กำลัง การไม่มีเหตุผลนะคะหรือการพูดจาที่ก้าวร้าวสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและบุคคลที่อยู่รอบๆตัวเราเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู